จ่ายสบายๆ ผ่าน PEA Smart Plus
อันนี้ เฮ้ย
อาตี ไฟดับ
สงสัยรถชนเสาไฟฟ้า
ทำไงดีอะเฮีย
โอ้เดี๋ยวก็มีคนโทรแจ้งแหละ
อ้าวแล้วถ้ามีคนโทรแจ้งอะไฟก็ไม่มีอ้วขายก๋วยเตี๋ยวไม่ได้นะ
ว่าก็รู้งิ้วไม่ลายนะ
งั้นก็โทรแจ้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขา
ดีมากเลยอ้วจะได้ขายก๋วยเตี๋ยว
ว่าจะไหลรู้งิ้ว
แล้วมีใครรู้เบอร์บ้างอะ
อ้วจะไปรู้ได้ยังไงวันๆอ้วขายแต่ก๋วยเตี๋ยว
ว่างๆอ้วก็รู้แต่งิ้วอ่ะ
ลื้อเลยต้องรู้
โอ้ยถ้าอัวรู้อ่ะอัวจะถามลือเหรอ
ทำไมต้องขึ้นเสียงด้วยอะ
โอ้ยพูดแค่นี้หาว่าขึ้นเสียงแล้วเหรอทุก
เนี่ยขึ้นเสียงแล้วเนี่ย
พอแล้ว
วันอ่ะ
ทำไมเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
พอแล้วโทรศัพท์ไปหาช่างมาซ่อมดีกว่านะ
เอะอะพูดเรื่องถามมาหาเรื่องทะเลาะทุกวันเลย
เสียง
หยุด
ถามกัน
ข้างบ้าน
เถียงไหล
เรื่อง
ใช่ไหมเนี่ย
แล้ว
อะไรพักนี้หาเรื่องอัวตลอดเลย
พยายามหาเบอร์โทรว่าจะไหลลูกงิ้ว
แค่นี้พูด
วาย เถียงกันอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะได้โทรไปหาการไฟฟ้าเขาแล้ว
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ผมเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาซ่อมไฟครับ
แล้วเรื่องมาอะไรยังไงอ่ะ
ก็ตีเป็นคนตามเข้ามาไงอาม่า ตีเห็นโฆษณานี้บ่อยๆ ก็เลยลองโหลดแอป PEA Smart Plus ตามเขา สมัครก็ง่าย แจ้งเรื่องไฟฟ้าผ่านแอปนี้ได้ทุกเรื่อง จ่ายค่าไฟผ่านแอปนี้ก็ได้ด้วยนะ แถมภายในแอปนะ ยังมีบริการอื่นๆ อีกเพียบ สะดวกสบาย รวดเร็วทันใจสุดๆ
เย้
งั้นผมกลับก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรก็แจ้งผ่านแอปพลิเคชัน PEA Smart Plus ได้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมไปส่งเชิญ
ยินดีครับ
ขอบคุณมากนะครับวันนี้เชิญทางนี้เลยครับ
ครับผมยินดีครับ
แอปเนี่ยมันดีจริงๆเลยนะอาติลือสองอาม่าโหลดแอปนี้หน่อยสิ
อย่างอาม่าจะใช้เป็นเหรอ
200
ตีก็สอนไม่ค่อยเก่งอ่ะ
500
ไม่รู้ว่าจะมีเวลาสอนหรือเปล่านะสิ
มา นี่แน่ว่าไม่ให้ลือสองแล้วเดี๋ยวว่าไปให้พนักงาน PEA อีกสอง
โอ้ยอาม่า เดี๋ยวตีสอนให้เองมันง่าย ตีคิด100นะ